ออกมาเต้น เอ้า ออกมาเต้น ถ้าอยากได้ก็ต้องได้ใช่ไหมล่ะ
ไปห้องพักครู
ครูพิวซอนจางมีนาเลิกสร้างปัญหาสักที
งั้นก็ให้พวกเรามีห้องชมรมเต้นสิคะครู
ถ้าอยากไปเต้น backup ให้ใครกันล่ะ
ออมจองฮวา
ห้ามเป็นนักเต้นเด็ดขาด
หนูไม่กินแล้ว
นี่พิวซอนก็กินหมดแล้ว
เชียร์ลีดเดอร์เหรอ นี่ เจอกันที่ดาดฟ้าหลังเลิกเรียน สอนพวกเราด้วยดิ เชียร์ลีดเดอร์อะ
ทำไมเราไม่หาทางล่อ พวกที่อยากเต้นมา
หมุนไป หมุนไป วิธีการคือพวกเราจะเต้นเชียร์แบบดิสโก้ไง
ไม่มีเพลงโชว์เหรอ โชว์เหรอ
โชว์เหรอ
เพลงของกิมวอนจุนเหรอ โชว์นั่นเหรอ
ทางเชิด เปิดไลออก พวกเราจะเชียร์ให้สุดใจ ฉันมาเพื่อเชียร์ตัวฉันเอง และเพื่อทุกๆคน สาวสายแดนซ์เชียร์วีดบึ้ม สิบเก้า ธันวาคมนี้ในโรงภาพยนตร์